สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี้เรามาเจาะเบิงเฮ็ดค่ะพี่น้อง มาเจาะเบิงเฮ็ด โอ้ บานหมดแล้วนะคะ เห็ดออกนะคะ ที่โคกหนองนา เห็ดนะคะ เห็ดออก นี่ก็จะบานกันหมดแล้วนะคะ เห็ดเรามานะคะ ด้านหน้ากัน มาเจอสิ่งนี้นะคะ นะนะโยฮันนะใครเอาเลย กับอันอันนั้นเจ้า เอ้ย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 ใส่ชุดสีแดง
เนี่ยเลยเลยได้เงินน้อยยอดเลยนี่ เลยได้เงินน้อยยอด
หรือว่าเขาอะไรแล้วจังเปลี่ยนน้ำขาวแล้วมาย่อที่หลังก็ได้ เอ้ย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 คนสวยอาบมาลงพอเดี๋ยวลงมาอาบน้ำอยู่พี่เราว่าส่งนาหลานนะ ค่อยเว้าค่อยเว้าดิละย่าจะเดือฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน อะไร ขี้กือ อืมไหน
ไหนไม่เห็น
โอ้ย ขี้เดือน ขี้จะเดือนลูก
เหยียบได้ไหม
ไม่เหยียบลูกไม่เหยียบ
ไม่ต้องเหยียบมันลูกไม่ทำร้ายมัน
ไม่ทำร้าย ไม่ทำร้าย
อืมไม่เอา
ไม่ มันจะบาป เห็นจะบอกมาไล่ก็อยู่ฮัน
มันกัดมันชอบกัด มันตัวใหญ่มากเลย
เด้อ
เมื่อไหร่นะเปิดมันละหอมแต่
เออหอมแล้วดอกมะลิเฮ้ย
อืมหอม
<laughs> นาง
หอมมาก
นางจ๋า นางชุดเหลืองคะ ทำไมใส่รองเท้าใหญ่ขนาดนั้นล่ะคะ สวยมากเลยค่ะ รองเท้านางน่ะ ชุดก็เหลืองสวยค่ะ ใครเปย์ผมให้เนาะ ผมสวยน่ะเนาะ ใครทำให้เนาะ
โอ้ วันนี้มีน้อยแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วเหรอคะยังค่ะ
เมะมาเนี่ยลืมชิจ้อย
ยังค่ะ
มินมาเนี่ยเมะมาเนี่ยลืมหมดทุกคนเลย ไม่มีใครจำได้เลย
อ้าวชุดนี้สวยจังเลยค่ะ แต่งตัวไปโรงเรียนแต่เช้าเลยนะเมะมาเนี่ย
ใจด้วย
อ๋อ
คือใจ
นี่เขาเรียกชุดสีอะไรนะเนี่ยเขาเรียกชุดสีอะไรคะ
ทำความสะอาด
หึสีอะไรที่หนูใส่อยู่อะสีอะไร
สีเหลืองค่ะ บอกสิลูก
โอ
สีเหลือง
อืมเรียกว่าสี
้วันนี้
ค่
เหลือง
สีเหลืองนะคะ
ะ
ไปโรงเรียนนะคะ
สีเหลืองค่ะ บอก
กิฟก็สีเหลือง ชุดก็สีเหลือง
ที่น้องเกิดอุบัติเหตุนะ
อ่า
คือเขาคุณหมอบอกว่าถ้าไปสแกนรอบสองนี่อาจจะได้ผ่าตัด
อืม
อืม
แม่พีก็เลยตกใจก็เลยบอกโอ้ยปู่เอ้ยขอเถอะอย่าให้ได้ผ่า
อืม
เลยก็บอกงี้ฮะ ไหน ก็ปู่นะปู่เอ็มไงลูก
ปู่แอมหายแล้ว
ใช่หายแล้วตอนนี้หายเป็นปกติแล้วพี่เสือ
คือปู่แอมเป็นน้องของแม่พีอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นน้องชาย
อ๋อ เป็นน้องชาย
ไม่ได้ผ่าตัดเลยเพราะว่าเราก็กังวลถ้าผ่าตัดแล้วแบบกังวลแบบภายหลังจากการผ่าตัดนะนะไม่รู้มันจะเป็นยังไงเราก็กังวลกันแต่ที่จริงแล้วมันก็อาจจะไม่มีอะไรร้ายแรงหรอกแต่เราก็คิดไปเองของเรา
อืม อืม ครับ
ก็เลยขอกับองค์ปู่ไว้ถ้าไม่ได้ผ่าตัดเนี่ยก็จะนำไข่นะเก้าสิบเก้าฟองแล้วก็พวงมาลัยเก้าพวงแล้วก็บายศรีสองอันจะมาไหว้เพื่อน
ครับ
นะก็เลยอ่าได้ได้ได้สมใจ
อันนี้ก็มาทำตามสัญญาที่ขอไว้แล้ว
ที่ขอไว้มาทำตามสัญญา ก็สาธุนั่นแหละก็อย่างแรกก็สาธุถึงองค์ปู่เลยโซสิบนิ้วยกมือขึ้นเลยเสือ
อืม
อืมแบบเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วคือมัน
อืม
เห็นน้องน้องสะใภ้ก็ร้องไห้ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเราก็อุ้ยทำไงดีทำไงอ่ะถ้าได้ผ่าตัดแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรประมาณนี้
ใช่
ก็เลยโอ้โหก็ สาธุองค์ปู่แล้วเพิ่นก็ให้พรก็ไม่ได้ผ่าตัดแล้วก็ตอนนี้แข็งแรงกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวลูกไปทำอันนี้ก่อน
ไปไหนไปไหนหนูจะไปไหน
จะไปไหนคะ ของเล่นตรงไหน
เอาของเล่นไปเลย
นะเมฆค่อนข้างหนา
เมเมฆข้อข้างหนาขึ้นมาแล้วเนาะ
เมฆหนาตึ๊บเลยที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ
ใช่ เมฆหนาขึ้นมาแล้ว
ตื่นมาตีห้าเนี่ยฝนตกแล้วนะฝนตกแล้วก็นะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะที่ตกอยู่ตลอดนะแต่ตอนนี้ฝนหยุด
ค่ะเราก็มา
ตึ๊บมองเห็น
นะคะเราก็อ้าวสองแสบ โอ้สองแสบอยู่นี่ อ่ะไปดู จะเอ สองแสบ จะเอโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้ว มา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  มามาโอ้สองแสบขี้อ้าวสองแสบขี้อ้อน สองแสบขี้อ้อนมาแล้วปะ มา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  มาแล้วมาแล้วโอ้ไม่เอาไม่เอา อ่าอ่าอ่าดีใจดีใจโอ้ดีใจดีใจโอ้ ไม่เอาไม่เอาไป ไปไปไปมาแล้วมาเล่นเลยแล้วมาเล่นเลยแล้ว มาเล่นเลยแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 หาเห็ดหาเห็ดนี่นี่หาเห็ดเห็ดออกนี่ ขี้อ้อโอ้ย มาแล้วสองแสบอยู่นะคะ ไม่ มาเรามาหาเห็ดเพาะกันนี่ เห็ดเพาะออกตรงนี้น่ะ โลโก้ ไม่เอาไม่เอาแล้วก็เอาไป อืม มาแล้วก็ โอ้เห็ดเห็ดนี่นี่นี่เห็ดออกแล้วนี่ก็นี่ ก็ก็ มาดูเห็ดนี่ เห็ดออก ดูเห็ดออกโอ้ยดีใจนะคะที่ย่ามา ดูเจ้าโก้ โอ้ยไม่เอาไม่เอาโก้ไม่เอา ย่าจะทำความสะอาดนะคะ บ้านเจ้าโก้นะคะ เมื่อคืนนะคะแมงเม่าเยอะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนทำความสะอาดพัดลมก่อน ดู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  ดูดูดูนะคะ นะอ่ะอ่ะไม่เอาโก้ไม่เอา โก้ มาเอาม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 าเอามามามา มามามา โก้ มามาเอามามาเอามานี่ มานี่ ไม่ได้แล้วนะคะถอดรองเท้าลงอะไรไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ โก้มา โอ้ย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ